นะครับ1 tap tap 2 tap tap 3 tap tap 4 tap tap 1 tap tap แค่ย่อ2 walk tap tap 3 rolling tap tap 4 swing right tap tap 5 press right tap tap 6 hold tap tap 6ยัง hold ไม้ก็ฝึกข้อเท้าไปในตัวด้วย hold หัดยืนให้อยู่ ต่อไปก็ย่อ tap tap 2 walk tap tap 3 under the body tap tap 4 swing right tap tap 5 press right tap tap 6 hold tap tap คือตอน5กับ6ผู้หญิงดึงซ้ายอย่างเดียวอย่างงามเลยนะครับ ดึงสุดๆเลยนะครับ ดึงซ้ายขึ้นมาอย่างนี้ ดึงซ้ายขึ้นสุดๆเลยนะครับ พอชิดพอ press right 5กับ6นี่ผู้หญิงดึงเข้านะครับ ดึงซ้ายชิดๆตามครับดึงซ้ายขึ้นมาอย่างนี้ครับ ดึงซ้ายอย่างเดียวนะครับ ครับ โอเคทำวงกลมนิดหนึ่งครับ